ผลิตภัณฑ์โคลลาเจนนะครับถือว่าเป็นตัวแรกนะครับของ D Network Worldwide แล้วก็เป็นตัวที่สร้างชื่อเสียงสร้างคุณภาพนะครับภาพลักษณ์ที่ดีให้กับธุรกิจ D Network ของเรานะครับแล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับทุกวันนี้ ที่ทำให้เราได้ผ่านช่วงเวลาแต่ละช่วงมาจนประสบความสำเร็จนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีความภาคภูมิใจนะครับจุดที่เป็นจุดสำคัญในเรื่องของนวัตกรรมก็คือการเอาสารสกัดที่มีคุณสมบัตินะครับเป็นระดับราชาของสมุนไพรแล้วก็ราชินีสมุนไพรมารวมกันนะครับคุณสมบัติหลักก็คือ บำรุงสุขภาพและก็ผิวพรรณด้วยนะครับได้2คุณสมบัตินะครับมี ส่วนประกอบถึง9ตัวด้วยกันนะครับเป็นสารสกัด หลักการก็คือมีความเข้มข้นของสารสกัดนะครับ ใส่ปริมาณที่มากพอแล้วก็สิ่งสำคัญคือสารสกัดนั้นมีฤทธิ์ที่มันส่งกันนะครับก็เลยทำให้ ผลลัพธ์ที่ลูกค้าได้รับจากการทานโคลลาเจนนั้นนะครับมีความพอใจแล้วก็หลายๆท่านนะครับก็ทานมาตั้งแต่บริษัทเราเปิดจนถึงวันนี้นะครับ12 ปีนะครับเป็นแบรนด์ที่มีความภาคภูมิใจมากนะครับ เป็นนวัตกรรมสมัยใหม่นะครับมีผลลัพธ์ที่ชัดเจน ออกแบบแพคเกจจิ้งสะดวกต่อการขนส่งรูปลักษณ์สวยงามสีสันนะครับแล้วก็เป็นราคาที่เอื้อต่อผู้บริโภค คุณภาพนั้นก็สามารถที่จะแข่งขันในตลาดได้และสิ่งสำคัญก็คือเป็นลิขสิทธิ์แบรนด์ของ D Network เราครับก็เลยทำให้เป็นที่ครองใจผู้บริโภคนะครับลูกค้าแล้วก็นักธุรกิจของเรามาจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้นำบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมนะครับโดยเฉพาะท่านอดีตแชมเปี้ยนโลกนะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ในช่วงหนึ่งแล้วจนทำให้สินค้าของเรานั้นเป็นที่รู้จักและก็โด่งดังและก็ประสบความสำเร็จมาทุกวันนี้ครับ จากประสบการณ์ที่อยู่ในอาชีพนี้มานะครับอย่างยาวนานเนี่ยเราเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่มีการใช้ซ้ำซื้อซ้ำเนี่ยนะครับเป็นหัวใจของธุรกิจเพราะว่าคุณภาพอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นตัวที่สำคัญที่ทำให้ลูกค้ายอมรับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนั้นนะครับการทำให้แบรนด์ติดตลาดนะครับให้ชื่อเสียงนั้นติดตลาดแล้วก็ทำให้เกิดกระแสเงินสดในการทำธุรกิจแล้วก็พัฒนาคุณภาพของบุคลากรนะครับโดยเฉพาะนักธุรกิจเนี่ยให้เขามีความรู้ความสามารถให้เข้าใจสินค้าให้เข้าใจแนวทางของการทำธุรกิจนะครับถึงโลกมันจะเปลี่ยนนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่เราก็ไม่ควรที่จะหยุดนิ่งแล้วเราก็มีนวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องของการตลาดก็เอามาส่งเสริมกันแล้วก็มาถ่ายทอดเป็นความรู้ให้แต่ละท่านได้ทำนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ จังหวะแต่ละช่วงที่ข้ามผ่านมานะครับช่วงแรกก็เป็นช่วงออฟไลน์นะครับ มา step ที่2เนี่ยเราก็มาเป็นเครือข่ายวิทยุนะครับ step ที่3เนี่ยเรามาเป็น social marketing นะครับผ่านระบบอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ ทีนี้พอถึงยุคหนึ่งนะครับมาถึงตอนนี้เป็นเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับแพลตฟอร์มที่มาแรงฉะนั้นเนี่ย D Network เราก็มีการปรับตัวนะครับโดยการใช้เรื่องของดิจิตอลแพลตฟอร์มนะครับมาช่วยเหลือนะครับก็คือได้ออกแบบดิจิทัลนะครับเป็น DNW แพลตฟอร์มนะครับเพื่อให้ทุกคนได้สะดวกในการทำงานแล้วก็เป็นการแชร์ลิงก์นะครับแชร์ช็อปใช้นะครับเชียร์ด้วยแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้คนที่อยู่ในสังคมนะครับนักธุรกิจของเราก็สะดวกนะครับไม่ต้องหยิบจับสินค้ามีระบบ dropship นะครับมี fulfillment ส่งตรงถึงที่นะครับทำให้ทุกคนนั้นสะดวกสบายแล้วก็มีระบบการให้ความรู้นะครับมีทั้งสื่อให้การศึกษาอยู่ในตัวเสร็จสรรพเลยนะครับสะดวกมากนะครับแล้วก็ใช้เวลาสั้นในการสร้างเครือข่ายดิจิทัลครับโดยเฉพาะช่วงของโควิดเรา อาจจะต้อง work from home นะครับก็ทำให้ธุรกิจเราเดินได้ขับเคลื่อนได้ครับ ผมก็อยากจะสื่อสารถึงท่านผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ เพื่อนร่วมอาชีพนะครับท่านนักธุรกิจทุกท่านด้วยนะครับว่า สิ่งที่ D Network ของเราในวันนี้นะครับที่มีความมุ่งมั่นทำนะครับเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจนะครับแล้วเราก็ได้ทำอย่างเต็มความสามารถของพวกเรานะครับได้มีการออกแบบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับแผนการขายการตลาดเรื่องของการรองรับจากระบบบริษัทของเรามีการพัฒนาบุคลากรนะครับแล้วก็เรื่องบุคลากรที่มาเกี่ยวข้องกับงานนะครับเราพยายามให้เกิดความสมดุลทั้ง5ส่วนก็คือ 5D ของเรานั่นเองนะครับ แล้วมีความมั่นใจว่า ธุรกิจนี้องค์กรนี้นะครับจะเป็นหนึ่งโอกาสที่จะทำให้ท่านได้มีโอกาสได้สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับแล้วก็สร้างความมั่งคั่งไปสู่ความมั่นคงร่วมกันครับ